สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่านั่งสมาธิแล้วมีความรู้สึกกายมันจะระเบิดออกมานะคะ มันหายใจไม่ออก มันอัดแน่นไปหมดเนี่ยนะคะ เป็นเพราะอะไรแล้วต้องแก้ไขอย่างไรนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะพี่มินเองจริงๆก็เคยเป็น นะคะ แล้วก็พอมา คือสังเกตนะคะ เสด็จพ่อก็บอกว่าบางครั้งนะคะ ถ้าทนไม่ไหวจริงๆนะคะ ให้กำหนดนะคะ ให้กำหนดค่อยๆลืมตานะคะ กำหนดตั้งสติก่อนว่าเราจะลืมตาแล้วนะ จะลืมตานะคะ แล้วก็ค่อยๆลืมตาออกมา พอลืมตาขึ้นมาก็เห็นหนอนะคะ เวลาลืมตาออกมา มันเหมือนกับลมภายในมันจะออกมาทางตาเลยนะคะ มัน มันอึดอัดไปหมดนะคะ มันอึดอัดกับสิ่งที่อยู่ภายในไปหมดนะคะ อันนี้มันเกิดมาจากนะคะ มันเกิดมาจากลมนะคะ ลมภายใน ลมที่เกิดจากจิตที่มันเครียดบางครั้งนะคะ คนเราเครียดเนี่ยบางทีก็เลอออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเกิดจากลมในจิตนะ เอ่อ ลมที่เกิดจากจิตนะคะ มันเกิดจากเราเพ่งสภาวะมากเกินไป กำหนดถี่เกินไปนะคะ หรือว่ามีความอยากมากเกินไป อยากจะสงบมากเกินไป อยากได้ ความรู้ต่างๆนานาบ้าง อยากได้ญาณ อยากได้ปัญญา อยากได้ฌานอะไรเงี้ยนะคะ มันความมีความอยาก อยากเกิดขึ้นมันก็เครียดนะคะ พอเครียดมันไม่รู้จะออกไปทางไหนนะคะ บางทีเป็นกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ก็จึงทำให้ลมมันวนอยู่ภายในนะคะ เลอก็ไม่เลอนะคะ จะผายลมก็ไม่ผายลม แบบนี้เป็นต้นนะคะ มันเลยรู้สึกเหมือนกับจะระเบิดนะคะ วิธีจริงๆแล้วนะคะจริงๆถ้าเกิดเราไม่ลืมตา การลืมตาเนี่ยเป็นการแก้ไขแบบเด็กอนุบาลนะคะ แต่ตอนนั้นพี่มิ้นทำอะไรไม่ได้นะคะ มัน มันฟุ้งซ่านไปหมดอย่างเงี้ยนะคะ ก็เสด็จพ่อบอกให้ลืมตา แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือพยายามนะคะ เหมือนกับรู้เบาๆ รู้เบาๆที่ความอึดอัดนั้นๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องไปบริกรรมอะไรเลยว่าอึดอัดหนอ อึดอัดหนอ ไม่ต้องไปบริกรรมเลยนะคะ แต่ให้รู้เบาๆนะคะ หรือไม่ก็ให้รู้ไปที่ปลายเท้าก็ได้นะคะ หรือรู้มาที่มือที่กำลังประสานอยู่ว่าถูกหนอหรืออะไรก็ได้ คืออ๋อไม่ต้องบริกรรมก็ได้นะคะ ไม่ต้องบริกรรม เพราะยิ่งบริกรรมจะยิ่งเครียดขึ้นมานะคะ ให้รู้เบาๆ รู้สบายๆนะคะ ถ้ายังรู้สึกถึงลมหายใจอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็รู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ร่างกายกระเพื่อมเข้ากระเพื่อมออกแบบเนี้ยก็ได้นะคะ เนี่ยให้ทำแบบนี้นะคะ แล้วไม่ต้องไปสนใจความอึดอัดนั้นๆนะคะ สักพักหนึ่งมันจะคลายตัว ถ้าเกิดจิตเราเริ่มสงบนะคะ จิตเราเริ่มเหมือนกับเริ่มเลิกเลิกตื่นเต้นแล้วนะคะ นั่นแหละมันก็จะค่อยๆเบาตัวลงแล้วก็สงบลงเองค่ะ ความอึดอัดนั้นก็จะค่อยๆคลายหายไปเช่นเดียวกันนะคะ ก็จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อเพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราช เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ไอ จี เกล็ดแก้วนาคา พี่มินด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงช่อง TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีคำถามนะคะ เกี่ยวกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สามารถส่งคำถามมาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว รูปโปรไฟล์เป็นรูปอัญมณีนะคะ หรือว่าเข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ Open Chat สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะคะ โดยมีพี่มินเป็นผู้ตอบเองค่ะ ใครมีปัญหาติดขัดตรงไหน แล้วก็เสด็จพ่อจะคอยช่วยช่วยดูอยู่ด้วยนะคะ ช่วยดูสภาวะธรรมของลูกหลาน นะคะแล้วก็ขอเชิญชวนมาร่วมบุญบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วที่มีพลังงานของเสด็จพ่อและเหล่าคณะสัมมาเทวดานะคะพลังงานของท่านจะช่วยเหลือเราทั้งทางโลกและทางธรรมส่วนปัจจัยค่าครูจะกลายเป็นทรัพย์ของเทวดาเทวดามีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองไม่จำกัดการสร้างบุญไว้แต่เพียงการอนุโมทนาบุญของมนุษย์เท่านั้นนะคะแล้วก็เวลาที่เทวดาทำบุญแล้วบุญสำเร็จเป็นอานุภาพเป็นอิทธิฤทธิ์เพิ่มกับเทวดาทันทีนะคะฉับพลันทันทีเป็นโอปติกะนะคะดังนั้นท่านจะได้มีเหตุปัจจัยทันทีนะคะที่จะกลับมาช่วยเหลือเราทันทีเช่นเดียวกันค่ะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะบูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ